ก่อนที่พระสงฆ์จะได้ เจริญพระพุทธมนต์โมรปริตรบทนี้เป็นบทนกยูงทองพระพุทธองค์เป็นพระชาติเป็นนกยูงทอง นิรันตรายจากภัยทั้งหลายได้หมด เพราะฉะนั้น ใครอยากมีความนิรันตราย ให้ตั้งใจฟัง สวดตามยิ่งดี ดูจาก เอกสารที่พึงมีหรือเปิด Google ดูนะครับบทโมรปริตร แล้วก็ที่สำคัญก่อนเข้าสู่บทเจริญพุทธมนต์ขออาราธนาท่านพระมหาคำแสน ได้ช่วยสวดคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้าได้ไหมครับอ่ะท่านเอาให้ท่านดูกับท่านไม่ได้ท่านสวดได้ไหมครับ เพื่อให้ประชาชนได้สวม ได้มงคลตรงพระอาทิตย์นี่แหละมันจะได้สว่างไสวโชตนาดุจแสงพระอาทิตย์เอาเจ้าที่ไปเอาคาถามงกุฎพระเจ้าไปให้พระมหาคำแสน อ่ะพี่โตไป ท่านนำนะครับสวดสวดสวดบทนี้ก่อน คาถามงกุฎพระเจ้า
ก่อน ก่อนที่จะคล้องเอ่อครอบศีรษะ ก็ให้ ญาติโยมทั้งหลายได้ว่าตามนะคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
พุทธปิติอิ
อ่าก็ อธิษฐานแล้วก็คล้องศีรษะ
อาจารย์ครับอีกอีกรอบได้ไหมครับอาจารย์ครับอีกรอบได้ไหมครับ
อ่าอีกรอบนะ อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
พุทธปิติอิ
พี่โตอ่านแล้วค่อยไปส่งให้อาจารย์ลักษณ์นะ จะไม่ได้ไม่ต้องทำสองรอบ
ปุเรนตามโพธิสัมภาเลนิปตังโมรโย นิยัง เยนะสังวิหิตาระคังมหาสตังวเน จรา จิรัตสังวายมันตาปิเนวสักขิงสุขัน หิตุงปัมมมันตันติอาคาตังปริตันตัมพนามาเห
อุเทตยันจักขุมาเอกราชา เลสวานโนปทเวปปะโสตังตังนามาสามิหเรสวานังปทเวปปะสังตยาจักโคตาวิหเรมุติวสังเยพมนาเวทกุสัมปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเลตังกัตวะโมโรจรติเอสนาอเปตยันจักขุมาเอกราชาหเรสวานโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวานังปทเวปภาสังตยาจักโกตาวิหเรมุราเตงเยพระมนาเวตกุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรตังกัตวะโมโลวาสมกาปเย ติ อัตถิโลเกเสระกุโนสัจจังโสจายโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมโน ตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาปุพะเกจิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวตปฏิกรรมสหสาเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิเกียวาเจสิโสรัสกะเลสานิอุตกังปัตวายถาสิเกียสัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจปารมิติ
สาธุต่อไปนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ จะได้ออกมาขอเรียนเชิญพี่โตเชิญ
ครับสำหรับรายชื่อนะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับคุณวิชุดาไตรธรรมคุณทิติพันธ์โพกลิ่นคุณเตชิตกาญจนวิสิทธิผลคุณธีรพงศ์สุวรรณมหาชัย คุณณัฐพงษ์มงคลมหาสถิต